การพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีนะคนที่ มีความทุกข์มีความท้อใจจะได้มีสติ มีกำลังใจที่คิดจะต่อสู้ยืนหยัดในลำแข้งของตนเอง ให้ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ในอนาคตนะ เพราะว่า ถ้าใจของเราทุกข์ใจของเราท้อเนี่ย มันไม่สามารถไปต่อได้นะถึงแม้ว่า เราโอกาสโอกาสมีอยู่ข้างหน้าแต่ว่าความคิดมันปิดกั้น นะศักยภาพของเราเราไม่ได้ดึงศักยภาพตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา เอามาใช้ให้เต็มประโยชน์สูงสุดนะ เราจึง มีความเพียรที่ต่ำไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุวัตถุประสงค์ได้ ดังนั้นก็ ให้เราสร้างกำลังใจให้กับตนเองนะเพราะว่าการที่ เป็นที่พึ่งสำหรับตนเองเป็นสร้างกำลังใจสำหรับตนเอง เราจะไปรอให้คนอื่นชมเรานะ เราดีเราเก่งเราเลิศประเสริฐศรีอย่างไรก็ตามเนี่ย แค่เป็นแค่เพียงคำชมเราก็ชื่นใจ จากคำพูดแต่ว่าเป็นแค่เพียงลมปาก แต่ว่าในความเป็นจริงนะเราต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ตอนที่เราทุกข์เราทรมานเราแสนสาหัสเนี่ย ไม่มีใครเลยที่มาช่วยเราได้นะนอกจากตัวของเราเองเช่นเดียวกัน เราต้องใช้กำลังความสามารถที่เรามีอยู่เนี่ยทุก ทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะ ดำเนินทางเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคหรือว่าฟัน ฟันฝ่าวิกฤตในชีวิตของเราประจำวันที่เราเจอบางคนก็ผ่านไปได้ดี บางคนหาทางออกไม่เจอก็ไป เล่นเต้นกินลำไปสร้างปัญหาให้เพิ่มมากขึ้นนะ ไปเล่นการพนันนะเล่น ทำให้เรานั้นเสียเงินไปมากกว่าเดิมอีกทำให้แก้ปัญหาที่ไม่ถูกทาง ก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์อีกซึ่งว่าเป็นอบายมุขนะพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่า บุคคลที่หลงอบายมุขเนี่ยเป็นทางแห่งความเสื่อมนะ เป็นความเสื่อมในประการทั้งปวงเพราะว่าเราได้เงินมาง่ายก็เสียเงินไปง่าย ไม่มีใครที่ทำใจได้จากเล่นการพนันรวยแล้วก็จากเล่นการพนันนั้นนั้นก็ให้เราทำใจเลยว่า เรามีความทุกข์แล้วเนี่ยพระเจ้าให้พิจารณาความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะเรามีตัวเราเรามีสังขารร่างกายเราจึงมีความทุกข์ สังขารจิตปรุงแต่งธรรมชาติของร่างกายเนี่ยมันไม่ทุกข์หรอก แต่ว่าจิตของเรามันปรุงแต่งมันรับรู้นะซึ่งไปน้อมรับเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นของของเรา เราจะหลุดพ้นสิ่งพวกนี้ได้อย่างไรนะโยมเพราะว่า ต้องอาศัยการภาวนา ต้องอาศัยการปฏิบัติเราก็จะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ตามสังคมกระแสของชาวโลกว่าอย่างไรเช่น เราก็มี ความประหยัดแล้วก็ใช้จ่ายเพียงพอเพียง เพราะว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราไม่ควรนะจับจ่ายใช้สอยเราก็ ระงับยับยั้งไว้นะมันประหยัด เก็บเงินอดออม แล้วก็ช่วยเหลือสังคม เพราะว่าเรานั้นรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียวแล้วก็อิ่มแล้วอยู่ได้เพียงไปหนึ่งวัน ชีวิตของเราอยู่ไปเพียงวันๆอย่างเดียวโยมบอกว่าบางคนบอกโอ้โหเนี่ยเราหลงป่ารอความตาย รอความตายอยู่ไปวันๆหนึ่งซึ่งพอพอรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย มีชีวิตวินาทุกวินาทีมีคุณค่าหมดเลยสูดลมหายใจเข้าเพราะว่าอากาศหายใจในถ้ำแทบจะไม่มีโยมเพราะเราคนที่ประสบปัญหา ในชีวิตเราจะรู้สึกอย่างนั้น เราจะรู้สึกว่าชีวิตของเรามีค่ามากแม้เพียงเสี้ยววินาทีลมหายใจหนึ่งเนี่ย เราจะมีคุณค่ามากการฝึกทำสติตื่นดูรู้เนี่ยสติสำคัญ ถ้าเราขาดสติโยม ใช้พลังกำลังกายมากเกินไปก็จะสิ้นชีวิตไว โดยที่เรานั้น ใช้กำลังโดยเปล่าประโยชน์นะโยมสังเกตสมัยก่อน เด็กเด็กคนไทยนักฟุตบอลชุดหมูป่าโยมติดถ้ำใช่ไหม <coughs> ติดถ้ำต้องกี่วันโยมสามสิบห้าวันใช่ไหม แต่ว่าก็จำไม่ได้หลายวันมากซึ่งทำให้สื่อทั่วโลกเลย ทั่วโลกเลยประโคมข่าวนะเป็นจะ report news report ทุกคนก็เหมือนเป็นการโปรโมทประเทศไทย เด็กติดถ้ำก็มีการช่วยเหลือกันอย่างมากมายนะแต่ว่าโดยที่มีโค้ชที่เคยฝึกบวชพระอยู่เคยฝึกสติทำสมาธิอยู่ก็เลยบอกลูกลูกน้องบอกลูกทีมว่าเราเนี่ยไม่สมควรใช้กำลัง ให้เกินความให้เกิดไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น พยายามนั่งนิ่งๆนะการทำสมาธิภาวนาทำสติตื่นดูรู้ เวลาไปดื่มน้ำหิวน้ำก็ไปดื่มน้ำอีกที่หนึ่งนะ ถ้าเกิดเราใช้ดิ้นรนมากเกินไปเนี่ยทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตอยู่ได้ถึงเวลานั้นนะดังนั้นก็ให้เข้าใจเลยว่าสติเนี่ยสำคัญที่สุด มีอุปการะมากคุ้มครองมากทำให้ใจของเราเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้แล้วก็สามารถ ยืนหยัดยืนอยู่ต่อสู้นะทุกปัญหานะพาเราออกจากความทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ขอให้เรานั้นสร้างกำลังใจให้กับตนเอง ถ้าเราไปรอให้กำลังใจจากคนอื่นจากคนที่เรารักจากครอบครัวจากพ่อแม่พี่น้อง นะคนที่เรารักเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้กำลังใจเราหรอก เพราะว่าเรามีความคิดเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เขาก็โหยิ่งอยู่ไปมันก็ทุกข์บางคนก็เหยียดหยามเราบางคนก็สมน้ำหน้าเราดังนั้น เป็นคนอื่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราสร้างกำลังใจให้กับตนเองด้วยตัวเองเนี่ยเราจะ มีที่พึ่งสำหรับตนเองนะเราก็จะไม่ทุกข์ ไม่ท้อมากเวลาเจอความทุกข์มาเผชิญกับชีวิตของเรารู้สึกว่า เราเหมือนไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตก็โชคดีนะโยม ขอให้มันหมดไปเลยกิเลสในใจของเราไม่เหลืออะไรเลยไม่มีที่จุดยืนเลย <coughs> บ้านช่องเรือนชานก็มีคนมาเอาไปนะ รถลาบ้านช่องก็มีคนยึดไปเพราะเราเคยติดไฟแนนซ์ไว้จำนำไว้ไม่เป็นไรโยม ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ไปล่าสัตว์เนี่ยโยมเจอพระภิกษุ นั่งอยู่ใต้โคนไม้นะ นอนด้วยนั่งด้วยตาใสนะ ในตาบ่งบอกถึงความสุขแวววาวมีประกายแห่งความสุขไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยซึ่งพระราชามีพระมเหสีมากมายมีนางสนมมากมาย มีเงินทองมากมายแต่ว่ามีแต่ความกังวลกลัวมหาดเล็กจะ หักหลังกลัวข้าศึกจะมาโจมตีเมืองกลัว ภรรยาน้อยจะไปมีแฟนใหม่อะไรทั้งอย่างมีความกังวลทั้งวันทั้งคืนกลางคืนนอนก็มือก่ายหน้าผาก จะ management อย่างไรนะข้าราชบริพารทำอย่างไรซึ่งมีความทุกข์มากก็เลยไปถามว่าพระภิกษุท่าน อยู่ในกลางป่านี้ไม่มีอะไรเป็นเป็นของตนเองเลยหรือบอกไม่มี อาตมาภาพไม่มีอะไรเลยนะ ดูก่อนมหาบพิตรเราไม่มีอะไรเลยเรามี แค่เพียงร่างกายร่างกายก็ไม่ใช่ของเราเป็นธาตุสี่ สังขารจิตก็ปรุงแต่งเป็นเพียงสักแต่ว่า มีบิณฑบาตอาหารฉันเพียงมื้อเดียวเราก็อยู่ได้แล้ว นะโยมคิดดูสิพระมหากษัตริย์โอ้โหเรานี่โง่มากเลย เรามีทุกอย่างนอนก็ไม่หลับทุกข์มากนะในครั้งพุทธกาลเลยเข้าใจ ฟังธรรมพุทธเจ้าได้ก็เลยว่าเลยออกบวชนั่นเองคือว่า เห็นไหมว่า ความมีมากเรา management ไม่เป็นก็มีความทุกข์ ถึงว่าเรามีมากทำใจได้ management ได้เราก็จะไม่เกิดความทุกข์เลย เราเข้าใจหลักของธรรมนะซึ่งว่า มันเป็นเพียงชั่วคราว ไม่ได้อยู่ถาวรสิ่งหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องจากสิ่งนี้ไปโลกนี้ไปไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนให้เราทำใจระลึกรู้ดูอย่างเงี้ยโยมต่อไปเราก็จะทำใจได้ เราสามารถสร้างกำลังใจของเราเองให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเองโดยที่ ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นเลยนะเราพึ่งผู้อื่นเนี่ยก็มีแต่ความทุกข์ตลอดไปเพราะมีอาการเปลี่ยนแปลงนะแปรปรวนในที่สุด ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนฉะนั้นก็ให้เราเข้าใจดังนี้นะว่าการทำกำลังใจของเราตัวเองนะเราต้องพึ่งตัวเองว่ามนุษย์โลกนั้นจะพ้น จากความทุกข์ได้ก็ฝึกต้องใช้ความเพียรนะ ถ้าเรามีความเพียรเราสามารถพ้นจากความทุกข์ได้นั่นเอง ถ้าเราไม่มีความเพียรเลยเนี่ยเราไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ได้เลยนะให้เราเข้าใจดังนั้นนั่นก็ให้โยม ฝึกนะ หมั่นดูรู้อยู่กับตนเองว่าเราทำอย่างไรนั่งสมาธิบางคนปวดหลังปวดแขนปวดหัวโยม ซึ่ง เราไม่นั่งสมาธิก็ปวดอยู่แล้วโยมปวดหัวปวดฟันปวดแขนธรรมดา มันเป็นอาการเสื่อมของสังขารร่างกายรักษาตามอาการ เราจะพอรอให้มันหายซะก่อนแล้วค่อยปฏิบัติธรรมค่อยทำสติตื่นดูรู้ หลวงพ่อชาเตือนสติว่า ตราบใดที่เรานั้นมีลมหายใจเราสามารถภาวนาได้ ดูจิตของเราได้อยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่มี <coughs> หมดลมหายใจไปแล้วจิตปรุงแต่งด้านใดก็ไปรับเสวยกรรมด้านนั้นนะครับ นั้นเรามีลมหายใจอยู่ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ปวดหัวก็กำหนดรู้ ปวดแขนก็กำหนดรู้โยมปวดฟันก็ต้องกำหนดรู้ ดูรู้เฉยๆให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้น บาปอกุศลเกิดขึ้นเราไม่ทำเพราะเรารู้เหตุแห่งการเกิดแห่งความทุกข์แล้วว่าการเกิดแบบนี้เป็นความทุกข์นะไปบอกเกิดแห่งความทุกข์แบบนี้เราก็ไม่ทำ เราทำแล้วมีความทุกข์เราก็ไม่ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นให้มันเกิดเป็นความทุกข์ เราก็ทำแต่ความสุขเพียงฝ่ายเดียวนะให้เราเข้าใจด้านนี้เราจะเข้าใจวิธีการปฏิบัติธรรมว่า เราทำอย่างไรกำลังใจของเราจึงจะเกิดขึ้นมันจะล็อกดาวน์สักขนาดไหน เราสามารถอยู่ได้สร้างกำลังใจของเราให้ตัวเองให้เกิดขึ้น นะ ชีวิตต้อง ดำเนินต่อไปอย่าไปคิดสั้นโยมอย่าไปทุกข์ท้อแค่เพียงผิดหวังจากผู้หญิงเพียงคนเดียวผู้ชายเพียงคนเดียวโยม ไม่นึกถึงพ่อแม่เลยพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยกว่าจะเติบโตใหญ่โตมาได้ใช้ระยะเวลานานมากโยมกว่าจะโตผ่านสามขวบสี่ขวบห้าขวบจนเรียนจบมัธยมเอ้ยมัธยมเรียนประถมมัธยมเข้ามหาวิทยาลัยโยมพอพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยลืมพ่อแม่หมดแล้วโยมแค่ผู้ชายพูดไม่ถูกใจฆ่าตัวตายนะผู้หญิงพูดขัดคอนิดหนึ่งฆ่าตัวตายไม่นึกถึงบุญคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาอย่างระยะเวลายาวนานนะ ให้เราเข้าใจด้านนี้เลยว่าความทุกข์หรือความสุขไม่มีใครสร้างให้เรา เราสร้างกำลังใจให้กับตนเองดีกว่าโยมนะพิจารณาทำสติตื่นดูรู้เนี่ย ฝึกปฏิบัติตามองค์มรรคโยมสักวันใดวันหนึ่งเราต้องรู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึงสภาวะธรรม